สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
สมาชิกวุฒิสภานายดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีผู้ร้องว่าลายเซ็น สี่สิบ สวที่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนนายกรัฐมนตรีเป็นลายเซ็นปลอมว่าตนไม่เข้าใจว่าประเด็นนี้ไปร้องได้อย่างไรเพราะเป็นการทำงานของสภามันปลอมลายเซ็นไม่ได้โดยขั้นตอนนั้นสวจะลงชื่อและมีสำนักทะเบียนประวัติเทียบตัวอย่างลายเซ็นของสวแต่ละคนก่อนเสนอให้ประธานรัฐสภาซึ่งประธานเป็นคนลงนามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านต้องรอบคอบอยู่แล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องแล้วเข้าเงื่อนไขดังนั้นไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ไม่มั่นใจว่าคนร้องมีสติปัญญาแค่ไหนที่หยิบเรื่องนี้มาร้องแต่ไม่เป็นไรร้องมาก็ดีจะได้ตรวจสอบเพราะเรารับกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้วขอฝากไปถึงผู้ร้องเมื่อตรวจสอบแล้วถูกต้องท่านก็ควรรับโทษเหมือนกันต้องโดนฟ้องกลับเหมือนกันเพราะการกลั่นแกล้งแบบนี้จะต้องได้รับโทษหนักทางอาญาคุณนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบนายดิเรกฤทธิ์บอกว่าตนไม่แน่ใจว่าไปรับคำแนะนำจากใครคุณไม่เข้าใจการทำงานขององค์กรนิติบัญญัติของชาติเลยหรืออย่างไรตนคิดว่าเดี๋ยวจะได้ฟ้องกลับและเรียกมาไต่สวนตัวท่านมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนอย่างไร มีเจตนาบริสุทธิ์อย่างไรถ้าท่านชี้ไม่ได้หรือมีใครอยู่เบื้องหลังมีคนสั่งการตนคิดว่าต้องเป็นตัวการร่วมหมดก็ขอบคุณที่ฟ้องมาเพราะเราพร้อมทุกอย่างการทำงานที่บริสุทธิ์จริงใจทนทานต่อการตรวจสอบ ก่อนหน้านี้
นายดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภา ได้ทำหนังสือลาออกจากกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงประธานคณะกรรมาธิการ โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากผมไม่สะดวกใจในการปฏิบัติหน้าที่ในคณะกรรมาธิการบางประเด็น จึงขอลาออกจากคณะกรรมาธิการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากฝ่ายเลขาธิการและคณะเจ้าหน้าที่ได้ช่วยปฏิบัติงาน และให้ความร่วมมืออย่างดีโดยตลอดระยะเวลากว่า ห้า ปีที่ผ่านมา จึงขอขอบคุณอย่างสูงมาณที่นี้ด้วย จึงเรียนมาเพื่อทราบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการลาออกของนายดิเรกฤทธิ์เกิดความขัดแย้งกรณีสวร่วมลงชื่อในการถอดถอนนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และนายพิชิตชื่นบาน อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เนื่องจากปัญหาคุณสมบัติที่มีความเห็นต่างในบรรดาสวโดยนายดิเรกฤทธิ์เป็นแกนนำในการล่าชื่อถอดถอนนายกและนายพิชิต โดยก่อนหน้านี้นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ซึ่งไม่ได้ร่วมลงชื่อในการยื่นถอดถอนนายกและนายพิชิตออกมาระบุว่า การที่ตนไม่ร่วมลงชื่อในเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นข้อกฎหมายที่เห็นว่าในมาตรา แปดสิบสี่ ที่ไปยื่นอ้างว่าตรวจสอบคุณสมบัตินั้น บทบัญญัติมาตรานี้กำหนดระยะเวลาการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสวในการตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิกหรือของรัฐมนตรีครบ ห้า ปีแล้ว จึงคิดว่าสวชุดนี้ไม่มีสิทธิ์ยื่นในเบื้องต้นเราต้องดูว่าเรามีสิทธิ์ยื่นหรือไม่ ซึ่งมาตรา แปดสิบสี่ เขียนว่าสิทธิ์ในการยื่นตรวจสอบความสิ้นสุดสมาชิกภาพ และเมื่อเทียบกับมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่บอกว่าเมื่อครบวาระของวุฒิสภาให้สวปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีสวชุดใหม่ ฉะนั้นเขาบอกให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ถ้ามีหน้าที่อะไรก็ต้องทำต่อไป แต่ในเมื่อมาตรา แปดสิบสี่ สิทธิ์ที่จะยื่นมันมีระยะเวลา ห้า ปี ผมก็ดูตามบทกฎหมายเท่านั้นและไม่ได้คิดว่าใครจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ ผมเป็นนักกฎหมายในแง่มุมทางกฎหมายก็ต้องดูว่าเราจะยื่นเรามีสิทธิ์หรือไม่ เพราะเราครบวาระแล้ว มันยื่นไม่ได้แล้ว ก็เป็นสิทธิ์ของเราที่อย่าไปยื่นในสิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เป็นไปตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่นายดิเรกฤทธิ์ยื่นลาออกจากกรรมาธิการการเมืองนั้น นายเสรีเห็นว่าถือเป็นสิทธิ์ที่จะลาออก แต่นายดิเรกฤทธิ์บอกว่าน้อยใจที่ถูกสวด้วยกันต่อว่า แต่ตนบอกว่าการเมืองอย่าไปยึดติดอะไรมาก